กุหลาบที่จืดจาง
มา เกลียดด่านนี้มาก เซอร์มันชอบเนียนพุ่มและอีกอย่างหนึ่งตัวผมเตี้ยมาก เหมือนจะมีคนขึ้นมาเรือแล้วคนหนึ่งนะ มาดูก่อนได้ไงเห็นรอยเท้าแล้ว เจอแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ บนนี้คนหนึ่งฮะเอาคนอยู่ไกลก่อน เขาจะวนกับผมนะ ไม่ได้ก็เท่านั้นแหละ คุณคิดว่า the Legion มันจะเปิดตู้ไม่ได้เหรอ ได้คนหนึ่งแบบฟรีๆแล้วเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงข้างบนเรืออีกคนหนึ่งนะ คือเขายังไม่หนีไปเลย เขาอยู่ใกล้หมดเลยนะ นี่ไงเจอแล้วคนหนึ่ง โอ้เกมไวอีกแล้วเนี่ยเกมนี้ คือเขาไม่ยอมวิ่งฉีกนะคนนี้ ลมเลยฮะ ผมขออยู่ใกล้ก่อนนี้แล้วกัน ผมไม่ได้ตีชิกเลยอะ ทานาผมใช้ไม่คุ้มเลย แขวนเลย ไล่ต่อเลย ผมจะไล่คนที่ ไม่ เจ็บนะ ไม่เนียนไม่เนียนไม่ได้ คนนี้เขาฮิวเสร็จหรือยังเนี่ย ยังไม่เสร็จเลย <laughs> นี่ครับใครไม่กับคลิปนี้คือโดดข้ามไม้แล้วก็ไม้แตก แล้วเราก็จะหายเหนื่อยเร็วมากด้วย ไม่ได้ไม่ได้ผมมีกั้นหน้าต่างนะ คุณจะวิ่งเข้าบ้านเล็กกับผมเหรอไม่ได้ น่าจะมี ไม่มีตายยาก ผมได้ยินเสียงโดดหน้าต่างเลยนะผมกระทืบเครื่องก่อนกระทืบเครื่องแรงอยู่ อุ้มเลยฮะ ไม่รู้เขามีแทงหลังหรือเปล่านะ แต่ห้องใต้ดินตรงนี้ นั่นไงปล่อยแทงไปเลยฮะ คือเขาก็ไม่มีทายลาทายเกม แค่นั้นแหละ เขาวิ่งมาทางนี้นะ
お前はもう死んでいる。何？
หัวยุบ เนี่ย ไม้แตกเลยฮะ แล้วเราก็หายเหนื่อยเร็วด้วย แอดออนที่ผมออกมานี่นะ เสร็จแล้วเครื่องนึงถือว่าเร็วมากนะ เขาไม่มีแทงหลังนะฮะซ้ำได้ เอาดิลงไม้ดิ นั่นแหละแล้วก็ไล่ล่าต่อ หมดแมปแน่ ไม้หมดแมป จะเล่นไหนอีกมา ตรง มีไม้ไม่มี ใช่คนหนึ่ง แขวนเลยฮะ perk รักตัวกลัวตายผมไม่ได้ใช้เลยอะใช้ไม่คุ้มเลย หาคนก่อน อยู่นู่นนะเขาปั่นกัน2คนเลยแล้วก็เครื่องนู้นอีกคนนึง เขาต้องรีบเดินเกมแล้วฮะตอนนี้ กระทืบไปครับ พวกนู้นเขาเสร็จแล้วเหรอโอ้ไวมากนะ ผมไม่เห็นรอยเท้าพวกเขานะ ไม่รู้อยู่ไหน <laughs> ผมไล่ต่อเลยฮะ ไม่รู้จะถึงไหม โอ้วืด <laughs> โทษโทษโทษ ผมซ้ำคนนี้นะให้เขาตายก่อน เขาไม่มีแทงหลังแล้ว เขาไม่มีไดฮาร์ดด้วยนะ ทำอะไร จะทำอะไร คนนี้เขาตายแล้ว ขอโทษด้วยนะ คือเราเจอนายก่อนอะ ปั่นอยู่เครื่องนี้คนนึงแล้วก็เครื่องนู้นอีกคนนึงเขาแยกกันปั่นนะ ถือว่าเขาเล่นเป็นนะเพราะเวลาเจอ Legion เนี่ยคือถ้าเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยคือเป็นหายนะเลยนะ เขาวิ่งฉีกกันทางนี้นะ ผมดีเสียงเจ็บฮะ อยู่หลังไม้แหละ เขาไม่มีไดฮาร์ดนะ อุ้มเลย ลงไม้ไหมลบไม่ลงไอ้เกือบไปเพื่อนอยู่ใกล้ด้วย ผมไม่ได้ตีชิกเลยอะ เขาอยู่โดนเครื่องหนึ่ง เครื่องหนึ่งเลยเราคนหนึ่ง ผมจะแวะกระทืบเครื่องก่อนนะ นี่กระทืบแรงอยู่ ปั่นใกล้เสร็จแล้ว ทอร์โดดลงมาไหม ลงมาแล้วครับ ตีชิ่งหน่อย ขอตีชิ่งหน่อย ขอตีชิ่งหน่อยเขาอยู่นู่น ไม่ เขาล้มไม้ด้วยนะ <laughs> เขาเสียงไม้ฟรีไปแผ่นหนึ่ง ลงไม้เลย เนี่ย <laughs> โดดไม้แล้วไม้แตก แล้วก็หายเหนื่อยเร็วด้วย ผมว่าผมกลับไปหาคนนั้นก่อนนะ นี่ไง รอยเท้าปะไม่ใช่ ยังไงเจอละ ตีชิ่งก่อนนะ โอ้ น่าจะได้อยู่คนนี้ คุ้มหายเจ็บแล้วด้วย แล้วก็ไปคนโน้นอีกผมว่าผมจะเอาคนนี้นะ ทำอะไรอยู่อะ ฮิวตัวเองเหรอไม่ให้ฮิว ผมไม่เห็นรอยเท้านะผมงงอยู่ นี่ไงเจอละ บ้านเล็ก เสียไม้ไหม เขาเห็นผมนะ ถ้าไม่มีไดฮาร์ดโดนแล้วเนี่ย มี โดน <laughs> เจอ Legion คือมันเสียเวลามากเลยถ้าเรามานั่งฮิวอะ ไม่ฮิวก็โดนผมตี มันใต้ดินเลย อย่าดิ้นสิ อยู่โดนสองคนเลยนะ เขาต้องปั่นไฟแล้วไม่งั้นไม่ได้ละ วิ่งฉีกไปแล้ว หลอกไฟจุ๊บนี้โดนละหนึ่งครั้ง คนหนึ่ง เอาไงอะ เอาไงอะ คุณจะเอาไงกับผมอะ <laughs> ได้ไม้ได้ตีโคตรคุ้มเลย คนนี้ผมไม่รู้ว่าตายหรือยังนะผมจำไม่ได้ ผมจะแขวนไกลๆนะเพราะว่าผมจะใช้ perk บาร์บีคิวมองคนก่อน เอ้าคนนี้ไม่เคยแขวนนี่ อยู่บ้านเล็กหมดเลย มีคนพยายามเนียนนะตอนนี้เมื่อกี้ผมเห็นคนย่องอยู่คนหนึ่ง <laughs> ไม่เนียน คุณทำอย่างนี้ไม่เนียน ไล่ล่าต่อเนี่ย โอเค ให้เร็วๆมากครับ เอาคนนี้นะ เขาจะวนข้างบนเหรอ ข้างบนเหมือนจะไม่มีไม้นะ คนนี้มีไดฮาร์ดนะ ได้ปะ ได้ไง หักเมาส์ตามเลย คนนี้เฟส2ว่ะผมจำไม่ได้นะ ใช่แล้วเฟส2มีคนปั่นไฟกับคน น่าจะคนฮิวนะไม่ก็แคะโทเทมอยู่ ผมเอาคนปั่นไฟก่อนนะ ไม่ได้ไม่ได้คุณจะทำ เอ้า เฮ้ยวิ่งสวนได้อะ ผมกั้นหน้าต่างแล้วนะงั้นเขาต้องวิ่งออก คนนี้ น่าจะ เฟส2เนาะ ผมแวะกระทืบเครื่องก่อนเขาน่าจะมีแทงหลังนะ คนเมื่อกี้เขาน่าจะปล่อยตายแล้วเมื่อกี้ อุ้มเลยเนาะ มีแทงหลังก็ปล่อยเขาแทงไป ผมจะเดินแขวน <laughs> ทุยเสียงหลง เดินแขวนในไกลนะเอา บาร์บีคิวก่อน นู่นน่ะเขาปั่นอยู่เรือใหญ่นะ เฮ้ยนายลงช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนตายนะ ปล่อยตายแล้ว ไม่รู้ว่าเขาเจอหลุมป่ะ โดดลงมาแล้วฮะ โดดลงมาแล้วอยู่ไหน น่าจะออกจากเรือไปแล้วนะ หาหลุมก่อน ต้องมาหาหลุมแข่งกับเซอร์เลยนี่โอ้ยกดดันจังเลย นี่ไงเจอแล้ว ประตูอยู่ใกล้กันถือว่าค่อนข้างดีนะยังไงเขาก็เปิดประตูไม่ได้เราเดินเช็คง่าย โอ้มีหินบังด้วยนะ ไม่รู้ว่าเขามีกุญแจเปล่าเขามีเขาก็รอดนะ แต่เขาจะหาหลุมเจอหรือเปล่า เปิดประตูสินี่ไง ตาย <laughs> ตายยากเหรอใช้ตายยากอ่ะก็ตายอยู่ดี หมุนโชว์ไปทีหนึ่ง โอ้ ขออยู่ใกล้ด้วย